สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวไวในเย็นบุตรนะครับ มาพบกันในวัน 2 กรกฎาคม 2568 ครับ 2 ช่องทางในการตามรายการของเราทั้งแฟนเพจ Facebook TNN และ YouTube TNN Originals อยากให้คุณผู้ชมร่วมกันแสดงความเห็นเข้ามาได้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้มีหลายข่าวเกี่ยวข้องกับท่าน ท่านไหนลงทะเบียนเที่ยวไทยครึ่งสำเร็จแล้วบ้าง แล้วกว่านั้นคือถึงขนาดจองแล้วก็ใช้สิทธิ์คือการชำระค่าที่พักร้อยไปแล้ว มีเทคนิคอะไรมาแนะนำบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อย รวมถึงสภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้านของท่านอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรก็บอกเล่าเข้ามาได้นะครับกรมอุตุคาดเอาไว้ประเทศไทยจะเจอฝนตกตลอดสัปดาห์นี้เลยนะครับจนถึงวันอาทิตย์อย่างน้อยได้ครับแต่เรื่องวันนี้ที่อยากนำเสนอก่อนครับวันนี้คือวันที่2ต้องถอยหลังเหลือเวลาแค่1สัปดาห์เท่านั้นก็จะไปถึงเดดไลน์วัน 9 กรกฎาคม 68 ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เขามีการรับการใช้ภาษีตอบโต้มา 90 วันแล้วก็จะไปกำหนดในวันที่ 9 กรกฎาคม แล้วทรัมป์ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วไม่มีแนวคิดที่จะขยายเดทที่ว่าออกไปอีกแล้วถ้าเกิดปัญหายังไม่เจรจาไม่สำเร็จเดี๋ยวสหรัฐอเมริกาจะมีการส่งจดหมายไปหาแล้วเนื้อความจะเลยว่าขอแสดงความยินดี จะต้องจ่ายภาษีให้กับสหรัฐ 15% 35% หรือบางประเทศอาจจะโดนเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งล่าสุดนี้ทีมไทยแลนด์เนี่ยได้เดินทางถึงสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีการนัดหมายสำคัญจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็คือวันที่ 3 กรกฎาคม 68 3 ทุ่มตามเวลาของเมืองไทยที่ทีมไทยแลนด์จะเจรจากับผู้แทนการค้าของสหรัฐ USTR เจมิสันเกรียแต่ว่าก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ครับล่าสุดในวันนี้นะครับ 2 กรกฎาคมทางคุณพิชัยชุนหวชิระรองรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง เว่าภารกิจแรกในการเยือนสหรัฐนี้คือการพบกับหอการค้าแห่งสหรัฐอเมริกา U.S. Chamber of Commerce ชาลส์ฟรีแมน Senior Vice President Asia และคณะผู้สูงจากบริษัทชั้นนำของรัฐที่ลงทุนและดำเนินธุรกิจในประเทศไทย การพบปะครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญในการแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ โดยเฉพาะในประเด็นสถานการณ์การค้าการลงทุน ภายใต้นโยบายภาษีของสหรัฐ รวมถึงการหารือถึงแนวทางแก้ไขปัญหา และอุปสรรคที่ภาคธุรกิจเผชิญ เพื่อนำไปสู่การ โดยคุณพิชัยก็ได้เน้นย้ำนะครับ ว่าไทยยังคงเดินหน้าอย่างเต็มที่ในการเจรจาการค้ากับสหรัฐ โดยมุ่งหวังข้อตกลงที่วินวินต่อทุกฝ่าย แล้วก็ขอขอบคุณ USCC ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด ทั้งในฐานะเวทีแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น แล้วก็เป็นกระบอกเสียงสะท้อนถึงรัฐบาลสหรัฐ ถึงความสำคัญของประเทศไทยในห่วงโซ่เศรษฐกิจโลก คุณพิชัยยังได้ยืนยันต่อพันธมิตรภาคเอกชน ว่ารัฐบาลยังเดินหน้าสานต่อนโยบายที่ส่งเสริมการค้าและการลงทุน พร้อมรักษาบรรยากาศที่โปร่งใส เป็นมิตร และสามารถคาดการณ์ได้ แล้วคุณพิชัยก็ยืนยันกับหอการค้าอเมริกัน ว่าไทยและสหรัฐเรามีเป้าหมายร่วมกัน คือความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่วินวิน และผมเชื่อมั่นว่าด้วยความเข้าใจและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ไทยกับสหรัฐจะสามารถขับเคลื่อนความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ตอนนี้ต้องส่งกำลังใจให้กับทีมไทยแลนด์มากๆ อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับ เพราะเหลือเวลาแค่1สัปดาห์เท่านั้นจะถึง deadline แล้วไทยก็ได้คุยในช่วงเวลาจังหวะที่สำคัญมากๆด้วย จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ 3 กรกฎาคม ตอน 3 ทุ่มตามเวลาของไทยนะครับ ซึ่งเองก็ต้องยอมรับว่าโจทย์ของทีมไทยแลนด์ก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับ ถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะถ้าไปย้อนดูครับ บรรดาประเทศที่เจรจากับสหรัฐอเมริกาไปแล้วก่อนหน้านี้ ก็ยังมีแค่ประเทศเดียวเท่านั้นที่เจรจาแล้วสำเร็จ นั่นคือสหราชอาณาจักร จีนเนี่ยก็สำเร็จบางส่วนหลังจากมีการขึ้นภาษีกันไปอย่างดุเดือด แต่ประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะประเทศที่เจรจาก่อนใครเพื่อน แล้วก็มีความสนิทชิดเชื้อกับสหรัฐอย่างมาก ก็ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าอินเดีย โดยเฉพาะญี่ปุ่นอันนี้ยิ่งน่าห่วงเลยคุณผู้ชมฮะ เพราะโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐถึงขนาดขู่ด้วยว่าอาจจะจัดเก็บภาษีนำเข้าจากญี่ปุ่นเป็น 30% หรือ 35% หากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงระหว่าง2ประเทศได้ก่อนกำหนดเส้นตายในสัปดาห์หน้า ซึ่งตัวเลขที่ทรัมป์พูดมาเนี่ยมันจะสูงซะยิ่งกว่าอัตราภาษีตอบโต้ที่ตอนแรกทรัมป์ประกาศกับญี่ปุ่นซะด้วยซ้ำคือ 24% ที่ทรัมป์เขาประกาศในวันปลดปล่อยเมื่อวันที่ 2 เมษายน ซึ่งเขาประกาศจะจัดเก็บภาษีนำเข้าจากหลายประเทศทั่วโลก ภาษีนำเข้าจากคู่ค้าส่วนใหญ่ลดลงเหลือ 10% เป็นเวลา 90 วันในเวลาต่อมานับจาก 2 เมษายนคือยังคงเป็นการจัดเก็บภาษีพื้นฐานอยู่นะครับเพื่อให้คู่ค้ามีเวลาเจรจาข้อตกลงกับสหรัฐแล้วการหยุดชะงักดังกล่าวจะสิ้นสุดลงในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้แล้วทรัมป์บอกว่าเขาไม่คิดจะขยายกำหนดเส้นตายด้วยทรัมป์ยังคงแสดงความสงสัยครับว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับญี่ปุ่นได้ไหมเขาบอกกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับโดยบอกว่าเราได้ทำข้อตกลงกับญี่ปุ่นแล้วผมไม่แน่ใจว่าจะทำข้อตกลงกันได้หรือไม่ผมสงสัยว่าจะทำได้หรือเปล่าเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆสินค้าส่งออกของญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไปยังสหรัฐในปัจจุบันต้องเสียภาษีนำเข้า 10% นอกจากนี้ก็ยังมีบางกลุ่มที่เสียมากกว่านี้เช่นกลุ่มของรถยนต์ส่วนประกอบของญี่ปุ่นโดนไป 25% ในขณะที่เหล็กกับอลูมิเนียมเสียภาษีนำเข้าปาเข้าไป 50% เพราะว่าทรัมป์เนี่ยต้องการฟื้นฟูอุตสาหกรรมต้นน้ำคืออุตสาหกรรมเหล็กของสหรัฐอเมริกาครับ แล้วก่อนหน้านี้ในวันอังคารนะครับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นกล่าวว่าเขาจะไม่ยอมผ่อนปรนเงื่อนไขใดๆที่จะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรในญี่ปุ่นเพื่อบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐความเห็นนี้มีขึ้นหลังจากที่ทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์ประเทศต่างๆเกี่ยวกับนโยบายการค้าที่มีต่อสหรัฐโดยเน้นไปที่การนำเข้าข้าวจากญี่ปุ่นฮะ คือด้านหนึ่งเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าประเทศที่ส่งออกข้าวเข้าไปในญี่ปุ่นเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยถามว่าเป็นประเทศอะไรคือสหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมฮะญี่ปุ่นนำเข้าข้าวจากสหรัฐเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆที่มีการส่งออกข้าวเข้าไปในญี่ปุ่นแล้วทรัมป์เนี่ยเขียนบนแพลตฟอร์ม Truth Social ของเขาเพื่อแสดงให้ผู้คนเห็นว่าประเทศต่างๆกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากเพียงใดต่อสหรัฐและผมเคารพญี่ปุ่นมากพวกเขาจะไม่เอาข้าวของเราไปแต่พวกเขากลับขาดแคลนข้าวอย่างหนักเดิมทีทรัมป์กล่าวว่าเขาจะลงนามในข้อตกลงการค้า 90 ฉบับระหว่างช่วงหยุดชะงักภาษีนำเข้าใหม่แต่ว่าหลังจากนั้นปรากฏว่าอย่างที่บอกมีแค่สหราชอาณาจักรเท่านั้นที่บรรลุข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกาได้ทีนี้ย้อนมาดูหน่อยคุณผู้ชมฮะเรื่องวุ่นๆของข้าวเนี่ยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นคือทรัมป์ผู้นำของสหรัฐขู่จะขึ้นภาษีนำเข้าญี่ปุ่นหากว่ารัฐบาลญี่ปุ่นยังไม่ยอมซื้อข้าวจากอเมริกาโดยอ้างว่าญี่ปุ่นทั้งๆที่คุณขาดแคลนข้าวแท้ๆแต่กลับไม่ยอมซื้อข้าวจากเราแม้ข้อมูลทางการค้าจะบ่งชี้ว่าญี่ปุ่นยังคงนำเข้าข้าวจากสหรัฐอย่างต่อเนื่องก็ตามแล้วทรัมป์ก็บอกบนโซเชียลมีเดียพวกเขาไม่ยอมรับข้าวของเราทั้งๆที่ประเทศกำลังขาดแคลนข้าวอย่างหนักเราจะส่งจดหมายถึงพวกเขาและเราก็ยังรักที่มีญี่ปุ่นเป็นหุ้นส่วนการค้ามาโดยตลอดแม้ทรัมป์จะกล่าวหาญี่ปุ่นไม่รับซื้อข้าวจากสหรัฐแต่ทีนี้ข้อมูลจากสำนักสำมะโนประชากรสหรัฐก็ระบุว่าญี่ปุ่นซื้อข้าวจากสหรัฐไปมูลค่ากว่า298ล้านดอลลาร์ในปีที่ผ่านมา แล้วระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายนปีนี้ ญี่ปุ่นก็ซื้อไปแล้วอีก114ล้านดอลลาร์ ทางหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็กล่าวเมื่อวานนี้นะครับว่าขณะนี้ญี่ปุ่นยังคงเจรจาการค้ากับสหรัฐอย่างต่อเนื่องและรัฐบาลญี่ปุ่นก็ทราบคำกล่าวอ้างของทรัมป์แล้วแต่ขอไม่แสดงความคิดเห็นเขาบอกแม้เราจะไม่เปิดเผยรายละเอียดของการหารือกับสหรัฐแต่ญี่ปุ่นก็ยังคงเดินหน้าในการเจรจากับสหรัฐด้วยความจริงใจเพื่อให้ได้ข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองฝ่าย ก่อนหน้านี้ครับทางสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐในยุคประธานาธิบดีโจไบเดนเคยตีพิมพ์รายงานเอาไว้เมื่อปี 2021 ระบุว่าระบบนำเข้าและกระจายข้าวของญี่ปุ่นอยู่ภายใต้ข้อจำกัดที่เข้มงวดและไม่โปร่งใสทำให้ผู้ส่งออกสหรัฐเข้าถึงผู้บริโภคญี่ปุ่นได้อย่างจำกัดและมีแหล่งข่าวใกล้ชิดของทรัมป์ระบุด้วยว่านั่นคือสิ่งที่เขาหมายถึงในโพสต์ล่าสุด นั่นก็แสดงว่าเป้าหมายของสหรัฐต้องการให้ญี่ปุ่นเนี่ยนำเข้าข้าวจากสหรัฐเพิ่มขึ้นแต่แน่นอนคุณผู้ชมฮะเหมือนกับประเทศต่างๆทั่วโลกอะเวลาคุณจะนำเข้าสินค้าเกษตรจากต่างประเทศเข้าไปในประเทศตัวเองต้องคำนึงถึงผลกระทบเกษตรกรของประเทศตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นในมุมรัฐบาลญี่ปุ่นก็กังวลแน่นอนครับถ้าเอาเข้าข้าวจากสหรัฐมาเพิ่มขึ้นแล้วชาวนาญี่ปุ่นจะเป็นยังไงจะเสียคะแนนนิยมไปหรือไม่จะเกิดม็อบของชาวนาญี่ปุ่นหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ญี่ปุ่นกำลังชั่งน้ำหนักอยู่แล้วดูเหมือนจุดยืนญี่ปุ่นก็ชัดเจนไม่นำเข้าข้าวจากอเมริกาเพิ่มเติมนะแม้ด้านหนึ่งเนี่ยข้าวอาจจะขาดแคลนแล้วราคาข้าวในญี่ปุ่นจะเพิ่มสูงขึ้นก็ตามแต่ทีนี้โดนทรัมป์กดดันเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ญี่ปุ่นกับสหรัฐไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้เรื่องของข้าวในประเด็นเดียวหรือเปล่าหรืออาจจะบรรลุบางส่วนได้ก่อนแล้วพักประเด็นที่ยังหารือเอาไว้ไม่ได้เนี่ยเอาไว้ก่อนได้ไหมหรือมันจะรวมเป็นเรื่องเดียวกันหมดอีลุงตุงนางมากคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจับตาดูให้ดีนะครับ1สัปดาห์ที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเรื่องของภาษีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะไปโยงอีกประเด็นหนึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับภาษีของสหรัฐเหมือนกันนั่นก็คือความพยายามของทรัมป์ในการผลักดันกฎหมายที่เขาใช้ชื่อว่า One Big Beautiful Bill นะครับคือมันเป็นกฎหมายร่างงบประมาณรายจ่ายที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามเหลือเกินในมุมของทรัมป์ซึ่งสุดท้ายครับก็สามารถผ่านในการพิจารณาของวุฒิสภาไปได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยการใช้เสียง 51 ต่อ 50 นะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเสียงเนี่ยไม่เท่ากันเป็นเสียงข้างมากก็สามารถผ่านร่างกฎหมายได้เลยแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็คือเสียงเห็นด้วยกับเสียงไม่เห็นด้วยดันเท่ากันอีกครับก็เลยต้องเดือดร้อนรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็คือ J.D. Vance ในฐานะประธานวุฒิสภาเนี่ยต้องมาลงมติด้วยสุดท้ายก็เลยกลายเป็นมติ 51 ต่อ 250 รับหลักการเรื่องของร่างกฎหมายรายจ่ายอันนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นจากชั้นสวเดี๋ยวกลับมาพิจารณาในชั้นสสซึ่งก็เชื่อว่าสุดท้ายก็ผ่านชั้นการพิจารณาของสสแล้วก็น่าจะส่งให้โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐลงนามได้ในวันศุกร์นี้ 4 กรกฎาคม 68 แต่ว่าความสำคัญของเจ้ากฎหมายฉบับนี้นี่แหละครับที่หลายฝ่ายเป็นห่วงกันว่าจะเพิ่มหนี้ของสหรัฐให้เพิ่มมากขึ้นอีกประมาณ 3.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐได้ถามว่าทำไมถึงเพิ่มหนี้คือด้านนี้ในกฎหมายฉบับนี้จะช่วยลดภาษีให้กับชาวสหรัฐไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้มีรายได้สูงซึ่งลดมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับด้วยการขยายระยะเวลา Tax Cuts and Jobs Act ปี 2017 ให้มีผลเป็นการถาวรแล้วก็ยกเลิกภาษีเงินทิปยกเลิกภาษี OT แล้วก็เพิ่มการหักค่าลดหย่อนภาษีซอลอีกนะครับซึ่งด้านหนึ่งการจัดเก็บรายได้ของสหรัฐก็จะลดลงตามไปด้วยแต่ทีนี้ทรัมป์เองก็บอกว่าเราก็ลดรายจ่ายเช่นเดียวกันแต่ปัญหาคือมันไม่ได้สมดุลกันฮะถึงขนาดสำนักงบประมาณของสหรัฐเขามาคำนวณเรียบร้อยชั่งน้ำหนักเรียบร้อยลดรายได้ก็จริงลดรายจ่ายก็จริงแต่ไอ้ลดรายจ่ายมันไม่ได้เพียงพอกับการลดรายได้ที่มันหายไปเพราะฉะนั้นหนี้ของสหรัฐก็จะยังคงเดินหน้าเพิ่มขึ้นอยู่แม้ด้านหนึ่งทรัมป์จะหมายมั่นปั้นมือว่าจะสามารถจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากต่างประเทศได้เพิ่มขึ้นจากการใช้ภาษีตอบโต้แต่มันก็เทียบไม่ได้เลยครับกับรายได้ของสหรัฐที่หายไปจากการปรับลดภาษีเงินได้ในรูปแบบต่างๆรวมถึงค่าลดหย่อนในรูปแบบต่างๆครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของภาษีนำเข้าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการผ่านร่างกฎหมาย One Big Beautiful Bill ในชั้นวุฒิสภาเนี่ยสองปัจจัยนี้มันส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเลยครับต่ออัตราแลกเปลี่ยนก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงเดินหน้าอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็อ่อนค่าสุดในรอบหลายสิบปีไปแล้วฮะโดย dollar index ณปัจจุบันนี้เนี่ยหลุด 97 ลงมาแล้วจากนั้นเดินหน้าล่วงต่อไปสัมผัสแถว 96 แล้วจากนั้นฟื้นตัวแข็งค่าขึ้นมานิดนึงมาอยู่ประมาณ 96.3 นั่นเองครับและแน่นอนว่าพอเงินดอลลาร์สหรัฐผันผวนแบบนี้ในทิศทางที่อ่อนค่าลงมีผลต่อราคาทองคำตลาดโลกเช่นเดียวกันโดยทองคำตลาดโลกก็ฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากไปสัมผัสแถวๆ 3,250 ล่าสุดสามารถกลับมายืนอยู่เหนือ 3,330 เหรียญได้นะครับแต่ก็ไปติดแนวต้านถัดไปที่ 3,350 อยู่ดีเพราะฉะนั้นกรอบทองโลก Gold Spot ตอนนี้ก็เลยอยู่ในช่วงเดิมๆอีกแล้วครับ 3,300 ถ้วนถึง 3,350 เหรียญแล้วก็แกว่งออกข้างในกรอบแคบไปเรื่อยๆฮะขณะที่ทองคำของไทยก็เหมือนกันเพราะว่าเงินบาทเริ่มนิ่งๆทองคำของไทยวันนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนไปร่วม10ครั้งแต่ว่าสุดท้ายราคาไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนี้นะครับราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ 51,300 รูปพรรณขายออกบาทละ 52,100 บาทกรอบทองคำของไทยตอนแรกนักวิเคราะห์ให้เอาไว้แนวต้านคือตรงนี้เลยครับ 53,100 ก็รอดูแนวถัดไปเผื่อไว้ด้วย 52,000 ถ้วนส่วนแนวรับก็คือ 50,000 ถ้วนกับ 50,500 บาทนะครับรอลุ้นกันให้ดีคุณผู้ชมฮะเชื่อได้ว่าสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกน่าจะผันผวนในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะทราบว่า reciprocal tariff หรือว่าภาษีตอบโต้ของทรัมป์จะกลับมาหลอกมาหลอนประเทศต่างๆทั่วโลกหรือไม่นะครับอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกัน ไหนๆพูดทองพูดค่าเงินไปแล้วขอดูหุ้นไทยหน่อยหุ้นไทยวันนี้เดินหน้าบวกได้ต่อโดยบวกขึ้นมาได้อีก5จุดหลังจากเมื่อวานนี้ขึ้นมาแล้ว20จุดนะครับด้านหนึ่งเป็นเพราะว่ามีความชัดเจนว่าเรื่องของนโยบายต่างๆการเมืองไทยจะไม่เกิดสูญญากาศแล้วก็สามารถเดินหน้าในการผลักดันนโยบายต่างๆออกมาได้วันนี้หุ้นไทยก็บวกไปอีก5จุดนะครับดัชนีปิดไปที่ 1,115 จุดถามว่าต่อจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งใช้มติเสียงข้างมาก 7-2 ให้นายกแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ครับวันที่3กรกฎาคม 68 จะมีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของครม.ชุดใหม่แล้วจากนั้นในช่วงบ่ายก็จะมีการประชุมครม.นัดพิเศษต่อทันทีนะครับซึ่งก็คาดการเอาไว้นะครับทางด้านของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะรักษาการแทนนายกให้สัมภาษณ์ถึงการทำหน้าที่วันแรกหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายกแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของศาลต่อคำร้องของ36 สวซึ่งคุณสุริยะบอกว่าเดิมทีเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรักษาการลำดับที่1แต่เมื่อพ้นจากตำแหน่งเดิมคุณสุริยะจึงต้องมารับหน้าที่แทนชั่วคราวโดยในวันที่3กรกฎาคมจะนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วจากนั้นคุณภูมิธรรมจะกลับมาทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกลำดับที่1ซึ่งคุณสุริยะได้ลงนามในเอกสารมอบหมายภารกิจดังกล่าวแล้ว คุณสุริยะยังแสดงความมั่นใจนะครับในความตั้งใจทำงานของนายกแพทองธารตลอด10 เดือนที่ผ่านมา เห็นว่ามีเจตนารมณ์ที่ดีในการสร้างความสงบสุขระหว่างไทยกัมพูชาและสนับสนุนกองทัพไม่ได้มีเจตนาลดบทบาทส่วนประเด็นข้อสงสัยในคุณสมบัติของนายกแพทองธารในการถวายสัตย์ปฏิญาณตนรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนั้นก็ได้ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วได้รับการยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบและกฎหมายโดยเห็นว่าไม่เป็นการสุ่มเสี่ยงและคิดว่าจะเรียกประชุมครม.นัดพิเศษในทันทีหลังจากพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะครับ ขณะที่คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลเปิดเผยเพิ่มเติมว่าพรุ่งนี้ 3 กรกฎาคมตอนบ่าย 2 โมงจะมีการประชุมครม.นัดพิเศษโดยมีคุณสุริยะเป็นประธานเพื่อแบ่งงานรองนายกและรัฐมนตรีหลังจากที่ครม.ชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนณพระที่นั่งอัมพรสถานในช่วงเช้านะครับ ทีนี้พอพูดถึงปมเรื่องอยู่กัมพูชาคุณผู้ชมฮะวันนี้มีข้อมูลหนึ่งที่เจนแล้วก็น่าสนใจมากไทยเราเรียกร้องผู้นำกัมพูชายุติการกระทำในลักษณะแทรกแซงกิจการภายในของไทย เหตุขัดกฎบัตรอาเซียนกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงนะครับ ตามที่มีการสอบถามจากสื่อต่างๆเกี่ยวกับการแสดงความเห็นของผู้นำกัมพูชาในสื่อสังคมออนไลน์ช่วงที่ผ่านมารวมถึงการกล่าวในเรียกร้องและต้องการเห็นการเปลี่ยนผู้นำของรัฐบาลไทยเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 68 ล่าสุดคุณนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงเลยว่ารัฐบาลไทยเห็นว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทยซึ่งขัดต่อกฎบัตรอาเซียนกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงรัฐบาลไทยจึงขอเรียกร้องให้ผู้นำกัมพูชายุติการกระทำในลักษณะดังกล่าวโดยทันทีเนื่องจากการดำเนินการเช่นนี้มีผลเสียต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอย่างร้ายแรงและขอเรียกร้องให้กัมพูชาหันมาแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีระหว่างสองประเทศโดยเร็วนะครับ จับตาดูต่อไปคุณผู้ชมฮะความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชานะครับ กลับมาที่เรื่องของโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งบ้างนะครับมีใครลงทะเบียนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ้างช่วยบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยรวมถึงท่านไหนคือไปไกลกว่าลงทะเบียนอีกทำการจองจ่ายเงินค่าที่พักไปเรียบร้อยแล้วด้วยช่วยบอกเทคนิคเข้ามาหน่อยก็ได้นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่2นะครับของการลงทะเบียนในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งหลังจากเปิดให้ลงวันแรกคือเมื่อวานนี้1กรกฎาคมตอน8โมงเช้าปรากฏว่าระบบล่มตามคาดฮะแต่ทีนี้ล่มหนักแล้วก็ล่มยาวด้วยไม่ได้ล่มเพียงแค่แอปพลิเคชัน Amazing Thailand เท่านั้นหลักๆสาเหตุมาจากการล่มของแอปไทยดีที่ใช้ในการยืนยันตัวตนของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นขอไปฟังคำอธิบายหน่อยนะครับจากทางด้านของผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับซึ่งทางผู้ว่าการททท.ครับ ทางคุณฐปณีเกียรติไพบูลย์วันนี้ก็มีการแถลงข่าวด่วนนะครับขอโทษพี่น้องประชาชนสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นจากการลงทะเบียนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งบอกว่าสาเหตุที่ต้องให้ประชาชนลงทะเบียนทั้งผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์เนื่องจากพบว่าโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ผ่านมาอย่างเราเที่ยวด้วยกันมีช่องโหว่ที่ทำให้เกิดการทุจริตได้อย่างโครงการเราเที่ยวด้วยกันพบการทุจริตกว่า 1,500 เคสมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 2,500 ล้านบาทโดยแอปไทยดีเนี่ยสามารถรองรับการใช้งานได้ 100 คนต่อวินาทีส่วนแอป Amazing Thailand สามารถรองรับได้ 600 คนต่อวินาทีแต่เนื่องจากในวันแรกที่เปิดลงทะเบียนมีผู้ใช้งานจำนวนมากก็เลยทำให้ระบบขัดข้องในช่วงเช้าภายหลังก็เลยนำขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านแอปไทยดีออกไปก่อนโดยเปลี่ยนไปยืนยันตัวตนตอนเช็คอินเข้าพักแทนจึงทำให้มีประชาชนเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงเวลาเที่ยงตรงเมื่อวานนี้เป็นต้นไปหลังจากประชาชนเริ่มลงทะเบียนได้ก็ยังไปเจอปัญหาไม่ได้รับ OTP One Time Password เข้าอีเมลอีกโดยเฉพาะคนที่ใช้อีเมลของ Gmail เนื่องจากระบบรักษาความปลอดภัยของ Google พบการส่งอีเมลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้นซึ่งเข้าข่ายสแปมจึงระงับการส่งอีเมลผู้ว่าททท.บอกนะครับได้เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วก็จริงแต่เนื่องจากมีอีเมลจำนวนมากก็เลยทำให้โดนระงับตามข้อกำหนดของ Google ซึ่งภายหลังได้มีการประสานไปยัง Google แล้วขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการทยอยปลดล็อกอีเมลซึ่งพบว่าเริ่มมีผู้ได้รับ OTP เพิ่มขึ้นยอมรับว่าต้องใช้เวลาแต่คาดว่าภายใน 7 วันจะเรียบร้อยพร้อมกับแนะนำด้วยใครที่มีอีเมลยี่ห้ออื่นๆนะครับ Hotmail Google Yahoo จะได้รับ OTP เร็วกว่าส่วนใครที่ลงทะเบียนด้วย Gmail ไปแล้วและยังไม่ได้รับ OTP แล้วต้องการเปลี่ยนเป็นอีเมลอื่นซึ่งก่อนหน้านี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าตอนนี้ททท.ได้ดำเนินการเคลียร์ cache ให้แล้วหากต้องการลงทะเบียนใหม่เพื่อเปลี่ยนอีเมลก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องของราคาที่พักอันนี้ก็ร้อนแรงมากคุณผู้ชมฮะผู้ว่าททท.ยืนยันนะครับว่าราคาที่พักในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งมีการกำหนดกฎเกณฑ์ให้กับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเพื่อไม่ให้เกิดการฉวยโอกาสขึ้นราคาโดยจะต้องบวกลบไม่เกิน 10% เมื่อเทียบกับราคาที่พักช่วงเดียวกันของปีที่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ททท.ตรวจสอบหากพบการขึ้นราคาที่ไม่สมเหตุสมผลททท.สามารถระงับสิทธิผู้ประกอบการรายนั้นได้ ส่วนกรณีที่ประชาชนพบว่าการจองโรงแรมผ่านแอปพลิเคชันอื่นมีราคาถูกกว่าเที่ยวไทยคนละครึ่งสามารถส่งให้ททท.ตรวจสอบได้หากเป็นโรงแรมเดียวกันห้องแบบเดียวกันเงื่อนไขและสิทธิประโยชน์ทุกอย่างเหมือนกันเช่นรวมอาหารเช้าและจองผ่านเที่ยวไทยคนละครึ่งยังแพงกว่าตรงนี้ททท.ก็พร้อมจะตรวจสอบนะครับทีนี้เองครับทางด้านของ ผู้ว่าการททท.เนี่ย ก็เน้นย้ำมา เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนเนี่ยนะครับท่านสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับผ่านทางสายด่วนของเขาด้วยแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์แจ้งมาด้วยแต่ปัญหาก็คือผมเองพยายามลองโทรเข้าไปปรากฏว่ายังไม่มีสัญญาณอยู่นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมีท่านไหนติดยังไงเนี่ยก็สามารถบอกข้อมูลเข้ามาได้แล้วกันศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการ 024830963 โทรได้ทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ จริงๆมีอีกเรื่องนึงอยากจะเล่าให้ฟังแต่ว่าเวลาไม่พอคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขออนุญาตยกยอดไปวันศุกร์เลยก็แล้วกันนั่นก็คือโครงการคุณสู้เราช่วยในเฟสที่ 2 กับการเดินหน้าในการช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนื่องจากบางท่านเนี่ยสมัครเข้าโครงการคุณสู้เราช่วยเฟสที่ 1 ไปแต่ปรากฏว่าไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติเพราะฉะนั้นรัฐบาลกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่มาเป็นเฟสที่ 2 พร้อมกับการขยายระยะเวลาการลงทะเบียนจากเดิมสิ้นสุด 30 มิถุนายน 68 มาเป็น 30 กันยายน 68 แต่ว่าช่องทางการลงทะเบียนเหมือนเดิมนะครับก็คือผ่านเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย www.bot.or.th/คุณสู้ KHUNSOO หรือจะไปติดต่อสาขาธนาคารเจ้าหนี้ของท่านก็ได้ซึ่งเจ้าหนี้ที่เขาเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นธนาคารพาณิชย์บริษัทลูกของธนาคารพาณิชย์รวมถึงธนาคารเฉพาะกิจของรัฐอยู่นะครับผมขออนุญาตยกยอดเก็บรายละเอียดเพราะต้องใช้เวลาเล่ายาวนานพอสมควรกับรายละเอียดของโครงการคุณสู้เราช่วยเฟส 2 เดี๋ยวรอติดตามกันวันศุกร์นี้ตอน 5 โมงเย็นก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวไวกับโมไนยเย็นบุตรตัวเต็มได้ผ่าน 2 ช่องทางนะครับแฟนเพจ Facebook TNN กับ YouTube TNN Originals หรือว่าจะไปติดตามเป็นข่าวย่อยก็ได้ครับผ่านช่องทาง TikTok TNN Online หมดเวลาข่าวไวกับโมไนยเย็นบุตรครับกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์ 5 โมงตรงวันนี้ผมโมไนยและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online